คนท้อบ่เป็น
<laughs> สวัสดีค่ะ มื่อนี้ พากันเก็บลิงงอนแล้วก็เลยแวะเก็บเห็ด แต่ข้าน้อยไม่เอาเห็ดค่ะข้าน้อยเอาลิงงอนพอวันนี้ มีคนนี่แหละคนมีอยู่คนเดียวแล้วบ่พอจะเครียดนี่ <laughs> เลยมานั่งเฝ้า <laughs> เอามาชมเห็ดค่ะเห็ดหลายหลายพี่น้องเอ้ยพูดนะ บ่ได้เว้าเล่นเด้ สิถ่ายให้เบิ่งแต่ข้าน้อยบ่เก็บ พูดนะบุ้ยบานเบิด <laughs> พูดนะ
เปง
พูดแม่นเบิดพูดนะ หลาย เป็นแถวเลย ดูนะ
<laughs> กินกินกินซาพร้อมเสียงหูซ่าดังกรุบกรุบ หลายเสียงหูซ่าดังกรุบกรุบกรุบ
แซ่บแต่เวลากินแซ่บแซ่บแซ่บ
บ่
หอช้าหอนเนาะพอมึงเด้อ
อีพุ่นน่ะ ยับนี้ มันก็ดู มันก็จังบานเปิงเคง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 
คัก4 โมงกว่าแล้ว เลยแวะเพิ่นอยากเก็บ คักแน่
ท้อบ่เป็นละข่อยบ่ท้อบ่เป็น
มันยังเว้าเหนือดิ <laughs> โอ้ย มีแห้งท้อง ได้กินซ่า แม่มองหัวเข้านี่ไหม
ว่ามันบานเขาพูด
เอาเนี่ย อยากมุนดู อุ้ยหลายคักพี่น้องเอ้ย ดอกจังซี่เพิ่นบ่เอาได้นี่เพิ่นว่าอันดอกน้อย
เอาข้าว เอาแตะขาใหญ่ๆนี่ คือ
<laughs>
คือยางไม่พอดอกยางไม่พี่เนี่ย
เพราะเราลือบานๆนั่นก็บ่เอา เบิ่งค่ะพี่น้อง ห้องปาดปาดเลยเมื่อกี้นี่นะ ปาดบานเบิดอุ้ยมีแต่ดอกใหญ่ๆ ปาดโอ้ย
ได้เหยียบดอกไม้เนี่ย
แมนเบิดพุ่นน่ะพุ่นน่ะ ปาดโถ เกิดคักเกิด
พุ่นน่ะ
จนว่าล่มเนาะพุ่นน่ะมีแต่ดอกใหญ่
มันดอกใหญ่มันได้ลม รู้ไปเหยียบดอก
พุ่นนะเขาเดี๋ยวได้หลายแล้ว
ต้องจุ่มอยู่ด้วย ขึ้น
สะอ่อน อยากลงด้วย ตอนนี้เพิ่นมีวิธี ทางลัด ตัดกับรถ
มันจะเสียมันไปหนีบในป่าดิ
ดีแล้ว ไม่ต้องถอนมันไป งามแฮงเนาะ
อ่อนซ้อนคัก ไปเก็บไปไหมไปหมกใส่ผักอีตูคือสิแซ่บ ถ้ามีหมูกินเขาอ่ะ มันมีหมูกินเขาเด้
พูดนางพุ่นดอกน้อยๆเต็มอยู่ พูดพุ่นอีกพุ่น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 
จะยังมาเต็มยังไงวะห่วย
พุ่นน่ะพี่น้อง
บ่ได้มาเก็บเอามันหมดเด้
ป๊าดพุ่นน่ะแม่นเบิด เห็นบ่ แม่นเบิดขึ้นไปพุ่น เบิ่งตามกล้องไปเลยพุ่นข้างในอีกพุ่น อู้ นี่ก็แม่นนี่พุ่นดอกน้อยๆกันไหล ตายตายตาย คักแน่เว้ย